สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมมางานมาธุระของผม จากเดชมาแต่มื้อเช้านี่ครับ ตอนนี้ก็4 โมงกว่าแล้วฝนตกตั้งแต่เดชมาเดี๋ยวนี้ผมอยู่เขตอำเภอกันทรลักษ์ ศรีสะเกษครับ เบิ่งบรรยากาศฝนตก พี่น้องเอ้ย หาเงินก็หาลำบากเด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้มา อันนี้คืองานประจำของผมนะครับ ต้องไปทุกวันครับ มื้อใดคร้านมื้อใดเมื่อยก็บ่ไปครับ บ่มีผู้ใดบังคับ เพราะว่าเป็นงานของตัวเองครับ ไปหาเงินนั่นแหละครับแต่ว่าบ่บอก <laughs> ว่าขายหยัง <laughs> หาเงินแนวไหนบ่บอกครับ อันนี้เป็นการส่วนตัว <laughs> จะไปหาด้วยความบริสุทธิ์ครับ บ่ผิดกฎหมายก็แล้วกันครับ ไปทุกวันครับพี่น้อง ตกแห้งอยู่เด้ครับมื้อเช้านี่แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มซาจักหน่อยแล้วครับ น้ำเต็มไร่นาอยู่บางหม่องครับ นำหาซื้ออึ่งกันน่ะมีอึ่ง อึ่งไข่บ่น้อ ดีมันป่ามันครับพี่น้องงามคักขนาดบัดนี้มันเพิ่นเริ่มปลูกคน แถวนี้มันหลายเลยครับ แถวกันทรลักษ์แถวตำบลขนุนแถวตำบลเสาธงชัยทาง เขตต่ำๆไปเด้อครับ นี่จับเขมรไปเด้อครับ มีคนถามมาว่า ผมเป็นคน อำเภอเดช อำเภอจังหวัดอุบลบ่ว่า เพราะว่า ถ่ายคลิปยามใดก็คือจั่งอยู่แถวเดชอุดมแถวจังหวัดอุบลแท้ ครับ ผมเป็นคนจังหวัดมหาสารคามเด้อพี่น้องอำเภอโกสุมพิสัย แต่ผมมาอยู่นี่หลายปีแล้วครับ บ่แม่นอยู่ถาวรเด้อครับผมมาเช่าบ้านอยู่นี่ บ้านผมอยู่นี่ก็อยู่พุ่นก็เที่ยวไปเที่ยวมา บางเที่ยก็เดือนละเที่ย2 เดือนต่อเที่ยกลับบ้าน อันนี้คือผมมาค้ามาขายมาทำธุรกิจอยู่นี่ ส่วนตัวนั่นแหละครับ ทุกคนก็ว่า เจ้าได้เมียอยู่ อำเภอเดชอุดมติพะนะ บ่เหลียวเนาะ มาขาย มาค้าขายที่สำเนาทะเบียนบ้านผมก็อยู่พุ่นล่ะครับ อำเภอโกสุมพิสัยพุ่นล่ะครับ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งครับ มันงามบ่ พุ่นล่ะครับ แม่นแนวแม่นมันครับ งามคักขนาด แต่ว่าคันตกดูก็บ่แม่นแนวเลยครับพี่น้อง เน่า มันน่ะ มักพอดีพอดี แต่คันฝนเร่งหลายก็บ่ดีครับ มันสำปะหลัง โอ้ ซุ่มเย็น ผมละมักทางนี้ครับพี่น้อง พุ่นล่ะ ร่มรื่นดี จักหน่อยนี่สูงขึ้นมาอยู่คราวเดียวเลยครับ เดี๋ยวบ่เห็นหยังเลยครับ เป็นดงโลดแล้วครับ ป่ามัน มันบ่ตกราคาคือเขาเด้อครับพี่น้อง อึ่งออกแท้ๆ มื้อแลง งามพอดีเลยครับพี่น้อง มันสำปะหลังเกือบ 3 บาทเลยครับกิโล มันหัวมันสดนี่ครับ รวยมันแล้วครับทางนี้ ตกหมดมื้อแท้ๆ แล้วครับ มันพายุเข้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อครับพี่น้อง บ่มีแนวถ่ายแล้ว <laughs> ฝนก็ตกรินก็ถ่ายบรรยากาศฝนนี่ล่ะพี่น้อง มาให้เบิ่ง คิดฮอดบ้านก็อดเอา ผู้ใดก็ได้ อดบ่ได้ก็มา <laughs> ขอบคุณหลายๆ ครับที่ติดตามรับชมเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณมากครับ